เฮ้ยมันสิมีนะมีหมูอีหยัง
เอ้ยมีอัน
น้ำแดง
อาจารย์
เอาไปน้ำแดง
พ่อใหญ่ตัวพ่อใหญ่อาวุโสก็บอกให้ลูกให้หลานตัวฟัง
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
อืม
เจ้างานเจ้าของแม่
อ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง เอานี่เด็กพี่บัวมาแล้ว เอาชุดนี่
กำลังเส้นไหว
ของไข่
เจ้าจี้แม่ย่านาง
ของไข่ นี่เด็กน่ะ
พร้อม
กินไดโนเสาร์
ลงเกี่ยวนาปี
กินไดโนเสาร์แล้ว มันบอกว่าไม่ติดปากด้วย
รถเกี่ยวกวินซิ่ง รถเกี่ยวกวินรถเกี่ยวซิ่ง นี่กวิน
ว่าเอาตัว แนวใดดีในงามก็ได้
อีหยังเนี่ยไอ้หนุ่มไวไฟสิเนี่ย
ไอ้หนุ่มไวไฟครับ
อยู่ท้องรถก็มี
ลงเลย
เดี๋ยว
แท็กเยอะตัว หนักงานเนาะ แท็กหายเลย
ตา
เอ้ายาสูบเปล่าติ ยาสูบไหมนี่บ่ เอายาสูบบ่
เอาอยู่บ่ ยาสูบมีบ่เนี่ย
จักเดี๋ยวเขาซื้อมาเนาะ
นี่ดิ
แล้ว
ก็ได้ดอกค่อยจุดก็ได้แล้วพาเพิ่นอยากกันสูบยาซ้อมก็จังค่อยจุดคนที่หลัง
อืม
เอามาสิแม่จะป้าบ่มีจะป้า
แต่น่ะบักคุณน่ะ
เดี๋ยวค่อยเอาลูกแป๊บนึง
เอาคือไปจีตาหลายเจ้าของรถเกี่ยวอ่ะ
ได้ได้มานี่ได้
นี่ก็ว่า
ได้มานี่
แม่นางธรณี
เอา
เจ้าของก็เอาผ้าพาดบ้านนะ
แพนด้าแพนด้ามานี่ได้
พ่อใหญ่บ่ทันได้มาเลย
อืมครับไหว้แม่ย่านาง ย่านางรถเกี่ยว คือว่าประเพณีตามประเพณีอีสานเนาะนับถือเนาะ
นี่นะตังค์ให้
ต้องทำตาม
เอาตังค์ไปซื้อ
คนเฒ่าคนแก่ครับ
ก้อนทองก้อนทอง
ขึ้นรถ
ไปไหน
ซื้อน้ำแดง ไปฮับผู้ใด ที่ไปฮับปู่สง
เพิ่นสิมาบ่ล่ะ
เขาไปนำ
ไปนำบ่
เขาไปนำ
เอารองเท้าดิ
รองเท้าอยู่ไส
รองเท้าน้อง
เอา
มีบ่ บ่ได้ใส่จักเทื่อ มีอยู่
เออ อย่าไปนอนตกนอนคาเด้อ
มีอย่างหยังก็ได้ ปีเดียวให้มันได้
ไปท่งใดก็แล่นสากแล่นสาก
เออ ไปท่งใดก็แล่นสาก ปีเดียว
เอ้า แล่นชิวเอาชิวเอา ตัวนี่ไปจอดรถตัวละ
นี่เด็กน้อย ไปไส ตังแหน่ ตังแหน่
เต็มแล้ว คือหยังดอก
คนแท้ มาได้บ่บัดนี้
เออ หนูจับดีๆ หนูนั่งกับน้องดีๆ เอากับแม่ก็ได้ เอานี่ เอานี่ ตั้งนะ เอา ไป
ดีนะ
ตั้งนะพอดี
จับดูบ่ได้น้อยนะ โอ้ แดดดีแล้วมื้อนี้
เอาเขาลง เด็กจมว่าแดดคนละ
เอามาเบิ่งงัวครับ งัวเงินแสน งัวเงินแสน งัวเอฟเด้อครับนี่ ตัวนี้ครับ แสน นี่ครับ สองแม่ลูกครับ ซื้อมา นี่ลูกตัวผู้ครับ เชื่องอยู่ครับ ว่า ไป นี่ก็ซื้อไว้แต่โดนแล้ว หลายปีแล้ว ให้เบิ่งครับผม เอาไหว้แม่ย่านางรถครับ รถเกี่ยว รถ ไหว้เซ่น ไหว้แม่ย่านาง เครื่องเซ่นครับ หัวหมู ลาบหมูครับ
เขาก็กิน บัดเกี่ยวแล้วแล้ว
ได้ครับผม
บอกอยู่เด้อล่ะ ข้อยก็เว้าอยู่บ่เซาเด้อล่ะ
ครับ พ้อกันคลิปใหม่ครับผม ไม่หมาหลาย
แม่ใหญ่สงผู้บรรพบุรุษทั้งหลายเหลิมเอ้ย เติมเอ้ย
ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ
นั่นล่ะ